อยู่กับ 2 รุ่นนะครับที่อยากมาแนะนำนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับสรีระของตัวรถคร่าวๆนะครับกับ 2 รุ่นยอดฮิตของ GPX นะครับนั่นคือ GPX Drone และก็ GPX DC3 นะครับก็เป็น 2 รุ่น 2 พิกัดเครื่องยนต์นะครับที่ราคาเรียกได้ว่าไม่แรงแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ
GPX.
มาดูในส่วนของมิติรถอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดด้านหน้าของตัวรถนะครับตัวมิติของ DCT จะมี ความกว้างของไฟหน้าที่มากขึ้นนะครับกว่าตัว GPX Drone นะครับรองรับในส่วนของ ตัวไฟ LED ด้านหน้านะครับที่ สว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมี Daytime Running Light ของตัวรถนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าเป็น GPX Drone นะครับ ในกรณีที่ เปิดสวิตช์ออนนะครับก็จะมี Daytime Running Light ด้านข้างนะครับถ้าเป็น DCT ก็จะมี Daytime Running Light ที่เป็นไล่ตามขอบนะครับขึ้นมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาพูดถึงฟังก์ชันของตัวรถกัน นะครับฟังก์ชันของตัวรถคือตัวนี้จะเป็นถ้า GPX Drone จะเป็นรถ 1 สูบขนาดพิกัด 150 cc นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ นะฮะส่วน ตัว DCT ก็จะเป็น พิกัดเครื่องยนต์ 1 สูบเหมือนกันนะครับแต่ cc จะใหญ่กว่าจะประมาณ 270 cc เลยนะครับอยู่ในคลาส 300 cc ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ GPX Drone ให้มาเป็นหน้าจอแบบรูปแบบยาวเหมือนกันนะครับพร้อมกับสัญญาณไฟ ถ้าเป็นตัว DCT ก็จะเป็นรูปแบบยาวเหมือนกันแต่จะกว้างขึ้นมานะครับจะใหญ่กว่ากันนะครับตัว GPX Drone ก็จะ ไม่ได้ใหญ่เท่าตัว DCT นะครับแล้วก็ pattern hand นะครับ pattern ของ hand นะครับตัว pattern hand จะเหมือนกันนะครับก็คือเป็น hand ที่มีตุ๊กตาจับเข้ากับแผงคอนะครับทั้ง 2 ตัวเลยแต่จะต่างกันที่ตัว GPX Drone นะครับจะเป็นแบบตุ๊กตาแฮนด์จับเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็น DCT จะเป็นตุ๊กตาที่มีโลโก้ GPX ติดตรงนี้ด้วยนะครับเสริมเข้ามา ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ ถัดมาพูดถึงในส่วนของถังน้ำมันของตัว GPX Drone นะครับถังน้ำมันจะอยู่ที่ใต้เบาะ กรณีที่เราเติมน้ำมันหรือว่า เช็คน้ำมันหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับเปิดใต้เบาะแล้วถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะส่วน DCT นะครับถังน้ำมันอยู่ตรงขานะครับเราไม่ต้องลงรถก็ได้นะครับสามารถเปิดแล้วก็เติมน้ำมันได้เลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับตัว DCT Sport กับตัว GPX Drone ที่ต่างกันนะครับตัว DCT Sport จะมีระบบ Traction Control มาให้ นะครับเป็นระบบที่ป้องกันล้อหมุนไม่สัมพันธ์กันเวลาขณะขับขี่ นะครับก็คือถ้าสมมติล้อเรามีการหมุนฟรีทิ้งนะครับตัว Traction Control จะเข้ามาตัดการทำงานให้ ก็จะปลอดภัยมากขึ้นพร้อมด้วยระบบเบรกที่เป็นเบรกหน้าเบรกหลัง ABS นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น GPX Drone ตัวนี้จะเป็นดิสหน้าหลังอย่างเดียว นะครับยังไม่มี ABS นะฮะมิติรถต่างกันมากไหมนะครับ ด้วยถ้าเรานั่งขับขี่นะครับ ตัวมิติรถที่เรานั่งนะครับใกล้เคียงกัน นะครับก็คือเวลานั่ง สามารถปรับเลื่อนระดับขาได้แต่ว่าถ้าเป็นตัว GPX Drone จะไม่มีตัวด้านหน้านะครับ ถ้าเหยียดยืดแบบ cruiser อาจจะ มีแป้นให้เหยียบน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นตัว DCT ตัวแป้นเหยียบแบบ cruiser เนี่ยมันจะ เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมยางนะครับที่เห็นด้านหน้าเนาะตัวยาง ตัว DCT แน่นอนครับ CC เยอะกว่าตัว โดรนนะครับก็จะให้ยางที่ขนาดไซส์ใหญ่กว่านะครับ นี่ทั้งยางหน้าและก็ยางหลังนะครับต่างกันประมาณ1ไซส์ นะครับ สำหรับ2รุ่นนี้ อีกอย่างหนึ่งเครื่องยนต์นะครับพูดถึงเครื่องยนต์แล้วก็ ตัว GPX Drone นะครับจะใช้เครื่องยนต์ของ SYM นะครับส่วนเครื่องยนต์ของ DCT ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับที่ใช้ในตัว Vespa 300 นะครับ แล้วก็มาไล่มาถึงช่วงท้ายละ บังโคลนนะครับ ของ GPX Drone นะครับบังโคลนจะติดอยู่ Undertail นะครับจะอยู่ใต้ของตัวเบาะนั่งเลย นะครับก็คืออยู่ตรง Undertail แล้วก็ลากยาวลงไปคุมล้อนะครับส่วน DCT Undertail จะโล่งเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายแต่งซิ่งนะครับสวยนะฮะตัวนี้ก็คือตัว Undertail เรียบเนียนเลยนะครับเราไม่ต้องไปถอดไปยุ่งอะไรมันเลยแต่บังโคลนจะไปติดอยู่กับ swing arm แทน นะครับเป็นบังโคลนพร้อมไฟ2ป้ายพร้อมป้ายทะเบียน นะครับจะไปติดอยู่ส่วนตรงนี้แทนนะครับ มิติรถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมหรือใครอยากดูคันจริงว่ามันแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเข้ามาดูที่ PJ Motor ได้เลยนะครับตัวนี้เรามี3 สาขา 3 จังหวัดนะครับผมก็คือสกลนคร กาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใกล้ที่ไหนหรือว่าสะดวกที่ไหนสามารถเข้าไปสอบถามดูตัวรถได้เลย นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจตัว GPX นะครับทุกรุ่นทุก CC ตัวนี้ทาง PJ Motor มีจำหน่ายนะครับพร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ GPX PJ Motor ครับผม
GPX.